สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับกลุ่ม C-Cat ของเรานะคะ วันนี้กลุ่ม C-Cat ของเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจนั้นก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2546 มีจุดประสงค์เพื่อรวมกิจการที่เกี่ยวกับธุรกิจเบียร์และสุราชั้นนำของไทย ที่เป็นของผู้ถือหุ้นและผู้ร่วมทุนรายอื่นๆ เข้ามาเป็นกลุ่มบริษัท ต่อมาในปีพ.ศ. 2549 ไทยเบเวอเรจนั้นได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ภายหลังจากการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นั้น ไทยเบเวอเรจได้ขยายขอบเขตธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปสู่ธุรกิจเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์และอาหาร เพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินค้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในช่องทางการกระจายสินค้า รวมถึงการกระจายความเสี่ยงของธุรกิจ ปัจจุบันไทยเบเวอเรจนั้นไม่เพียงแค่เป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มชั้นนำในไทย แต่ยังเป็นผู้ผลิตที่ใหญ่ที่สุดใน เอเชียอีกด้วย โดยแบ่งธุรกิจเป็น 4 สายก็คือ 1. ธุรกิจสุรา 2. เบียร์ 3. เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ และ 4 อาหารค่ะ วิสัยทัศน์องค์กรนะคะคือการเป็นกลุ่มบริษัทไทยผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มครบวงจรในระดับโลก โดยมุ่งเน้นที่ความเป็นเลิศเชิงพาณิชย์ ความต่อเนื่องในการพัฒนาคุณภาพสินค้าให้อยู่ในระดับพรีเมียม และความเป็นมืออาชีพ ภารกิจของเราคือการประสานและสัมพันธภาพกับผู้มีส่วนได้เสียที่มีความสำคัญกับบริษัทและในทุกๆด้าน ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็มี 1. สุรา 2. เบียร์ 3. เครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ 4. อาหารค่ะ และขอเชิญพบกับหัวข้อต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะ ในปีพ.ศ. 2558 นะคะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มีกำไรเข้าบริษัทถึง 24.46 ล้านบาทเลยทีเดียว บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดนะคะ เป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงอย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะ และเครื่องดื่มที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดผลิต ก็เป็นเช่น ช้าง แสงโสมค่ะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด ยึดมั่นในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ สนับสนุนความรับผิดชอบ และแบ่งปันต่อสังคมค่ะ
คู่แข่งขันทางการตลาดของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด นั่นก็คือ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ หรือเจ้าของ แบรนด์เบียร์สิงห์ ตลาดเบียร์ในบ้านเราที่มีมูลค่าเกือบ 200,000 ล้านบาท ถูกครอบครองโดยเบียร์เพียงไม่กี่แบรนด์ และส่วนแบ่งทางการตลาดกว่า 90% เป็นของเบียร์ไทย แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเบียร์ไทยก็คงหนีไม่พ้นเจ้าใหญ่อย่างเบียร์ลีโอและเบียร์สิงห์ของตระกูลภิรมย์ภักดี หรือบุญรอดบริวเวอรี่ และเบียร์ช้างของเสี่ยเจริญไทยเบฟเวอเรจ บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่นั้นมีประวัติมาอย่างยาวนานเพราะเริ่มธุรกิจผลิตเบียร์มาตั้งแต่สมัยปลายรัชกาลที่ 7 โดยพระยาภิรมย์ภักดีได้ยื่นหนังสือขออนุญาตจากรัฐบาลและได้รับอนุมัติ เพื่อตั้งโรงต้มกลั่นเบียร์แห่งแรกของไทยในปี 2476 ซึ่งผู้บริหารในยุคปัจจุบันก็เริ่มเข้าสู่รุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดีแล้ว ส่วนทางด้านเสี่ยเจริญก็ร่างสร้างตัวมาจากธุรกิจสุรา ก่อนจะมาจับธุรกิจเบียร์โดยเริ่มจากการเป็นลูกจ้างในบริษัทที่จัดส่งสินค้าให้โรงงานสุราบางยี่ขัน ผู้ผลิตแม่โขงในปี 2504 ก่อนจะร่วมกันกับเจ้าสัวเถลิง เหล่าจินดาในปี 2518 เข้าซื้อกิจการธารน้ำทิพย์หรือก็คือบริษัทแสงโสมในปัจจุบัน แล้วจึงได้ตั้งบริษัทเบียร์ไทยและเบียร์ทิพย์บริวเวอรี่ขึ้นในปี 2534 เพื่อเริ่มทำธุรกิจผลิตเบียร์ ซึ่งบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดเพิ่งถูกก่อตั้งขึ้นไปเมื่อปี 2546 โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อรวมกิจการที่เกี่ยวข้องกับเบียร์และสุราให้มาเป็นกลุ่มบริษัทนั่นเอง ถ้าถามว่าเบียร์ไหนเกิดก่อนกัน แน่นอนว่าเบียร์สิงห์เกิดก่อนและเกิดมานานกว่ามาก เพราะเบียร์สิงห์เปิดตัวครั้งแรกต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2477 หรือเมื่อ 83 ปีก่อน วางขายครั้งแรกที่ราคาขวดละ 32 สตางค์ ตามมาด้วยเบียร์ช้าง จากการที่รัฐบาลเปิดเสรีอุตสาหกรรมเบียร์ในปี 2534 และได้วางขายครั้งแรกในปี 2538 หรือ 22 ปีก่อน โดยมีกลยุทธ์ที่ใช้สู้กับเจ้าตลาดอย่างเบียร์สิงห์ด้วยการเสนอราคาที่ถูกกว่าค่อนข้างเยอะ และระบบขายพ่วงเช่นสุราพ่วงเบียร์จึงสามารถแย่งลูกค้ามาได้เป็นจำนวนมากและทำให้เบียร์สิงห์เริ่มสั่นคลอน ไทยเบฟเวอเรจครองอันดับ 1 DJSI 2 ปีซ้อนตอกย้ำผู้นำธุรกิจเครื่องดื่มระดับโลก บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกในกลุ่มดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์ประเภทกลุ่มดัชนีโลก World Index และประเภทดัชนีตลาดเกิดใหม่ประจำปี 2562 และได้รับการจัดอันดับ 1 ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ไทยเบฟเวอเรจเป็นบริษัทในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มของอาเซียนเพียงบริษัทเดียวที่ได้รับการประเมินให้เป็นผู้นำด้านความยั่งยืนในอันดับที่สูงที่สุดของโลกต่อเนื่อง 2 ปีซ้อน นำความภาคภูมิใจระดับโลกมาสู่ภูมิภาคอาเซียนได้เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ ความสำเร็จของบริษัทเขานะคะก็คือ ผลจากกลยุทธ์หลักที่กำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ 2020 โดยมุ่งเน้นการขยายการเติบโตและสร้างผลตอบแทนจากสินค้าที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าและช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายเพิ่มเติม จากกลุ่มสินค้าแอลกอฮอล์เป็นธุรกิจเครื่องดื่มหลักของเรานะคะ เรายังได้ขยายการดำเนินธุรกิจไปยังตลาดเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์อีกทั้งยังได้ขยายธุรกิจไปยังประเทศต่างๆด้วยค่ะ
สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ สรุป5ทิศทางไทยเบฟสู่ Vision 2020 กับความท้าทายสู่แบรนด์ระดับอาเซียน ในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาไทยเบฟมีรายได้ 1,730,910 ล้านบาท แบ่งเป็นสัดส่วนรายได้เป็นสุรา 17.4% เบียร์ 40.1% เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7.2% และอาหาร 5.4% ความท้าทายแบบปรับบทใหม่ของไทยเบฟตอนนี้คือการก้าวขึ้นสู่แบรนด์ระดับอาเซียนอย่างเต็มตัวหลังได้เข้าซื้อกิจการธุรกิจในหลายประเทศเพื่อมาเติมพอร์ตและเสริมอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่มากขึ้น ทั้งนี้สรุปได้ 5 ภาพรวมของไทยเบฟปีที่ผ่านมาและทิศทางต่อไปในอนาคต โดยแยกตามกลุ่มธุรกิจหลักของบริษัท 1. รุกสู่แบรนด์อาเซียน ตั้งแต่ปีนี้จนถึง 2020 ไทยเบฟได้โฟกัสที่ตลาดอาเซียนเป็นส่วนสำคัญและเป็นตลาดที่มีการเติบโตสูง ในการตลาดคาดการณ์ว่าปี 2030 กลุ่มอาเซียนจะเป็นกลุ่มเศรษฐกิจอันดับ 4 ของโลก มีจำนวนประชากร 620 ล้านคน มีสัดส่วนของคนรุ่นใหม่ที่อายุต่ำกว่า 40 ปี และถึง 70% เป็นกลุ่มประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมาก โดยเฉพาะประเทศโซน CLMV อย่างเมียนมา กัมพูชา และเวียดนามและลาว มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ และมีฐานประชากรวัยรุ่นสูงด้วย รวมถึงประเทศที่ประเทศใหญ่ๆอย่างจีน ญี่ปุ่น ให้ความสนใจในการลงทุน 2. ควบบิ๊กสุราเมียนมาเข้าสู่ในพอร์ต ในปีที่แล้วธุรกิจสุรามีการเคลื่อนไหวที่หวือหวามาก ได้ทำการอัปเกรดภาพลักษณ์เหล้าขาวรวงข้าวซิลเวอร์ให้เทียบเท่าโซจูในเกาหลี หลังจากที่มีการรีแบรนด์ ได้มียอดขายหลายล้านลิตรเข้าไปแล้ว และมีการบุคลากรประเทศเกาหลีใต้ เทียบเท่าที่เป็นตลาดใหญ่ของตลาดเหล้าขาว มีการใช้อินฟลูเอนเซอร์อย่างดังซูวิน ให้ทำการตลาดในประเทศเกาหลี อีกหนึ่งธุรกิจคือทางไทยเบฟมีการลงทุนในสัดส่วน 75% ของแกรนด์รอยัลกรุ๊ป ซึ่งเป็นผู้ผลิตจำหน่ายสุราแกรนด์รอยัลวิสกี้ ถือเป็นแบรนด์สุราอันดับหนึ่งของประเทศเมียนมาและล่าสุดยังได้เข้าร่วมลงทุน 51% ของกลุ่ม Asian Influencer International Bev ซึ่งเป็นบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าเครื่องดื่มต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มสุราพรีเมียมจากประเทศสกอตแลนด์และฝรั่งเศส และในประเทศไทยได้พัฒนาสินค้าใหม่เข้าสู่ตลาดพร้อมดื่มสำหรับผู้บริโภคกลุ่มใหม่ ตอบรับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคนี้ที่ต้องการสุราพร้อมดื่มมากขึ้น ได้ออกสินค้าเช่น Star Cooler และ Blue of Max 7 3. ควบบิ๊กเงินในเวียดนาม ธุรกิจเบียร์มีความตื่นเต้นไม่แพ้กันเพราะในปีที่ผ่านมาไทยเบฟก็ได้วัดกระเป๋า ซื้อธุรกิจของซาเบโก้ยักษ์ใหญ่ในการตลาดเบียร์เวียดนามเจ้าของแบรนด์ไซง่อนเบียร์ด้วยมูลค่า 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งด้วยศักยภาพของซาเบโก้นั้น มีโรงงานผลิตเบียร์ 26 แห่ง บริษัทลีดดิ้ง 10 แห่ง และมีพนักงานรวมกันกว่า 10,000 คน ซึ่งตลาดเบียร์ในประเทศเวียดนามใหญ่กว่าประเทศไทยมาก มีมูลค่าถึง 3,000 ล้านลิตร และมีจำนวนประชากร 92 ล้านคน ส่วนประเทศไทยมีมูลค่า 2,000 ล้าน 4. ตอนเอลยังโฟกัสและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาธุรกิจเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ของไทยเบฟได้โฟกัสไปที่สุขภาพมาโดยตลอด โดยทำการออกสินค้าใหม่ๆที่เน้นนวัตกรรมและดีต่อสุขภาพมากขึ้น ควบคุมน้ำตาลและเดนแม็กเซนต์ใหม่ๆ 5. ขยายอาณาจักรอาหารให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ในปีที่ผ่านมาธุรกิจอาหารไทยเบฟมีร้านอยู่ไม่น้อย เพราะได้เปิดคือส่วนใหญ่อย่างการซื้อแฟรนไชส์อย่าง KFC มาได้กว่า 252 สาขา ในนามบริษัท The QSR of Asia เป็นการเติมพอร์ตในร้านอาหารให้หลากหลายมากขึ้น ไทยเบฟมีธุรกิจอาหารครั้งแรกในปี 2008 ได้ทำการเทคโอเวอร์โออิชิในปี นั้นมีกว่า 90 สาขา จนเมื่อปี 2005 เริ่มมีธุรกิจร้านอาหารที่ไม่ใช่อาหารที่ญี่ปุ่นตั้งบริษัท ฟู้ดออฟเอเชีย เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น รวมทั้งการลงทุน 76% ในกลุ่มร้านอาหารไทย ไทยออฟเอเชีย ตลอด 10 ปีในธุรกิจอาหารเติบโตกว่า 3 เท่า ตอนนี้มีสาขารวมทั้งหมด 562 สาขา ครอบคลุม 27 แบรนด์ และครบทุกเซกเมนต์ ตั้งแต่สตรีทฟู้ด QSR ไปจนถึงระดับไฟน์ไดนิ่ง ขอจบการนำเสนอขอบคุณครับ